เฮ้ พามาดูเฮา อะไรนี่เฮาเมลอน นะฮะ ว้าว ว้าว อากาศร้อนมากอะ ว้าว อีกประมาณสองเดือน นะฮะ เมลอนพืชไม่ได้ต้องการหนาวนะ ปลูกได้ทุกสภาพอากาศ หนาวไม่ต้องการ ว้าว พามาดูเฮาส์เมลอนนะครับ ว้าว หนึ่งต้นหนึ่งลูก นะครับ หนึ่งต้นหนึ่งลูก เนี่ยครับ ปลูกในเฮาส์นะครับ